ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เช้าวันนี้ก็ วันสดใสนะคะ รู้สึกว่าท้องฟ้าจะปลอดโปร่งแล้วนะคะ น่าจะไม่มีฝนแล้วนะคะ นะเมื่อคืนก็ประมาณ กี่ทุ่มเนาะนะคะ 2 ทุ่มกว่าๆหรือเปล่านะคะ ก็ เห็น นะเสียงนะคะ รถแอดชิดนะคะ เข้ามาเนาะ ก็น่าจะกลับมานะคะ โอ้ รถบ่าวมืดนี่บ่าวมืดนอนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะนะคะ สงสัยรถบ่าวมืดค่ะ รถลุงนะคะ แต่บ่าวมืดขับมาเนาะนะคะ ก็น่าจะนอนอยู่กับจิโกนะคะคืนนี้ อ่ะไป อ่ะ วันนี้เราไม่รู้ว่าลุงช่างจะไปทำธุระอีกหรือเปล่านะคะ FC เรามาดูบ้านนะคะ บ้านห้องน้องโอมนะคะ ห้องน้องโอม ก็มีการถักเหล็กนะคะ แล้วก็ใส่กระจก เขาเรียกว่าใส่กระจกดูวิวนะคะ ด้านบน นู่นนะคะ ใส่กระจกดูวิว นี่ค่ะ ตรงข้างล่างก็ ก่อบล็อกนะใส่ช่องลมแล้วเหลือแค่รอใส่อะไร ตรงเหล็กนั้นด้วยนะคะนั่นนะ น่าจะรอก่อบล็อกอีกนะคะ FC นู่นนะคะ นี่นะคะถักเหล็กด้านบนเรียบร้อยค่ะ นะ เหล็กด้านบนเรียบร้อย นู่นนะ นี่ก็จะเป็นแบบ บรรยากาศนะแบบ เปิดมีกระจกนะคะ ช่องลมด้านบนนะคะ อันนี้ก็ทำแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ เขาเรียกว่า ตามใจช่างนะคะนะตามใจลุงช่างนะคะทรงนี้นะคะ ไป โอ้ บรรยากาศปลอดโปร่งเลยพี่น้องโอ้แดดมาแต่เช้าเลย แดดมาแดดมาพี่น้องแดดมาเอ้าใครมาใครมา มีรถใครมา รถใครมาเนาะนะคะ รถเสือพาไปเสือจอดไว้ตรงนี้หรือเปล่าเนาะนะคะ เนี่ยค่ะเสือน่าจะจอดรถไว้ตรงนี้นะคะไม่ได้กลับเอากลับไปนะ นี่ค่ะโอ้ดูแดดนะครับพี่น้อง แดดจ้าเลยแดดจ้าเลย นะ เมื่อวานนะคะช่างดำก็เขาเรียกว่าดูแลนะคะพื้นที่บริเวณ ด้านร้านนะคะของตัวเองนะคะ เมื่อวานก็จัดนี่ค่ะเรียบร้อยสะอาดสะอ้านอยู่นะคะมีที่นั่งนะไม่ เขาเรียกว่าไม่เกะกะเหมือนแต่ก่อนนะตรงดินตรงนี้ก็เอาหินมาใส่นะคะก็เขาเรียกว่าไม่เฉอะแฉะนะคะสามารถเดินไปได้นะคะนี่ค่ะช่างดำ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ FC นะเดี๋ยวเราก็จะไปลาดตระเวนเก็บเงินเก็บทองนะคะนะเดี๋ยวเราก่อนเก็บเงินเก็บทองเรามาเปิดร้านก่อนนะพอดีเดี๋ยวเราก็จะไปรับผู้ช่วยด้วยนะคะ นะ อ่ะนี่นะคะ FC มองจากไกลนะโอ้โหห้องใหม่ น้องโอมข้างบนน่าจะเป็นห้องลุงช่างหรือเปล่าเนาะ หรือว่าจะเป็นห้องน้องมนน้องโอม ด้านบนด้านล่าง โอ้ใส่กระจกนะเป็นกระจกแบบว่า แบบว่าดูวิวนะดูวิวนะเวลาเราเปิดหน้าต่างมาปุ๊บ ก็จะเห็นวิวด้านนอกทางถนนฝั่งนี้นะคะ ถ้าเราใส่ผ้าม่านด้วยนะคะก็เปิดไปปุ๊บ ก็จะมีแสงสว่างเนาะ นะคะอ่ะ ส่งตามใจช่างนะคะ FC เอ๊ะวันนี้ได้ข่าวว่าใครจะกลับแล้วนะพี่น้อง ไหน นะอ๋อแม่พี เป็นจังไรบ้าง ได้ข่าวมาว่าแม่พีจะกลับกกอกแล้วโอ้โหใจหายเลย นะ
หายเดี๋ยวมาใหม่
นะคะไม่อยากให้แม่พีกลับเลยนะ FC <laughs> อ่ะอันนี้ก็กำลังทำอะไรคะคุเลงคุเลงเนี่ย
ก็จะทำข้าวต้มไว้ให้มินก่อน
อ่ะทำข้าวต้มไว้ให้มินนี่แหละถึงบอกว่าไม่อยากให้แม่พีกลับไง <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่
เขาลงมาแล้วให้เขาได้กินเลยไง
อ๋อโอเคโอเคจ้ะ
มันจะได้พอดีอุ่นๆ
จ้ะ นี่ค่ะแม่พีอยู่นะมินน้อยก็จะ เขาเรียกว่าตื่นเช้านะเพราะว่ามินน้อยเขาติดอาเบะ นะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะจ้ะ แต่ก็ไม่เป็นไรกลับไปทำหน้าที่ของคุณแม่เนาะ
ใช่
เพราะว่าน้องพลอยก็บอกว่าแม่จ๋าอยากกราบแม่ อ่ะนะคะแม่พีก็ต้องไปนะ เพราะมันเป็นเรื่อง แม่ลูกนะคะแล้วก็วันสำคัญด้วยเนาะ น้องฟางก็ไม่รู้ยังไงเนี่ยว่าคุณครูก็จะให้แม่ไปโรงเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ไปแล้วปุ๊ก็ไปแต่เช้าแล้วเนี่ย
ฮะ
ปุ๊ก็ไปแล้วไปแต่เช้าแล้ว
ปุ๊ไปแล้ว
ใช่
นะปุ๊ไปแล้วนะคะ <coughs> อ๋อวันนี้ปุ๊พาน้องหมิวไปเอง
ใช่
เพราะว่ากิจกรรมวันแม่เนาะ
ตัวเล็กๆก็พอหรอก
ไม่รู้เหมือนกันฟางยังไม่พูดอะไรเลย
ปุ๊ถ้าไปนะคือเขาบอกว่า
นั่นแหละ ฟางเขาไม่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
กรรมน่ะ
ไม่งั้นก็ถามเขาอยู่ว่าถ้าไปก็
เขาก็น่าจะ
บอก ก็เห็นเขาเงียบๆอยู่เดี๋ยวจะไปถามอีกรอบ
จะนั่นหรอกน่าจะไม่มี
นะ เพราะว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้ไปนะ
เพราะว่าถ้าไปนะเขาต้องบอกล่วงหน้า แต่วานนี้แล้วล่ะ
เออจะมีใบมา
ก็เห็นไอ้ปุ๊ก็บอกว่า มีให้ขึ้นไปห้องอะไรอ่ะ3 คน ก็น่าจะไปเป็นแม่ดีเด่นดีเด่นอะไรหรือเปล่า
เออ เอออ่ะ ปีที่แล้วไม่ได้ไปนะ ไม่มีเลย เออไม่มีเหมือนกัน ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าเป็นโรงเรียนเก่าน้องฟางที่พนัสนิคมไป เขาจัดอยู่แต่ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาจัดหรือเปล่า ปีที่แล้วก็ไม่มี แม่แอนไม่ได้ไปเลย <laughs> แม่แอนก็อยากไปมัน
นักเรียนนะที่บ้านนะขอจะเป็นวันแม่ก็ไปหมดแหละ
เออไปหมดเนาะ
จัดกิจกรรมหมด
อืม
ถ้าเป็นโรงเรียนบ้านนอกอ่ะเขาจะ
อืม
ไปทุกคนเลย
ไปทุกคนเลยเนาะ
ทุกคนเลยแบบใครที่ไม่มีแม่ก็แม่ไปทำงานนี่ก็ย้ายไปแทน
เออ เออบางคนก็กราบแม่เพื่อน
ใช่
เอออ่ะแม่เธอไปเป็นตัวแทนแม่ฉันด้วยนะแม่ฉันติดภารกิจหรือว่า
ใช่ประมาณนั้น
อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่ะนี่นะคะ FC อ่ะเดี๋ยวแม่พีกลับวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะกลับวันนี้นะคะทำข้าวต้มไว้มินน้อยก่อน น่ารักมากเลยนะคะ อ่ะยังไงก็เดินทางปลอดภัยเนาะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาก็มาอีกเด้อ
เนี่ยก็จะมาอยู่มาวันศุกร์นี่แหละ
วันที่ วันศุกร์
ใช่แต่เราจะมาก่อนเราจะมาคอยช่วยมาทำกับข้าวช่วยไว้
เออ จ้ะเพราะว่าวันนั้นเพราะว่ามางานวันเกิดลุงช่างด้วย
กับข้าวกับปลาด้วย ใช่ค่ะ
นะคะ
วันนั้นเราต้องการแม่ครัวเยอะนะ
เออเดี๋ยวเรามาช่วยเรามาอยู่แล้ว
<laughs> ก็ ร่วมด้วยช่วยกันแหละเนาะ
ถ้าเราไม่
เออ
เดี๋ยวเราจะมาโดยสารนะเราจะมาก่อน
<laughs> วัน
วันไหนอะกระเป๋าที่ให้เสื้อผ้าที่เอาไปน่ะ
เออ
เอาแล้ว
วันเกิดลุงช่างนะคะแม่พีก็มานะเพราะว่าแม่พีก็
เออก็เอาไว้ตรงจะขึ้นรถไง
เป็น เชฟนะคะที่ทำอาหารแบบภูไทยนะ
เราก็จะมาช่วยป้าไทยบ้านทำมาเป็นลูกมืออะไรก็ได้
จ้ะ แบบภูไทย มีการใส่บาตรด้วยเปล่า
คะ
มีใส่บาตรไหม
ก็น่าจะมีนะ
นะเดี๋ยวรอป้าแจ้งอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ FC นี่นะคะ ก็ใกล้งานวันคล้ายวันเกิดลุงช่างแล้วมาแล้วคนสวยโอ้โหวันนี้สีส้มอุ้ยวันนี้ใส่เสื้อองค์ปู่เหมือนกันเลยโอ้โหเดี๋ยว FC เดี๋ยวไปยืนก่อนไปยืนก่อนไปยืนสวยๆกับป้าดาก่อน
มายืนแพ็คคู่สิแพ็คคู่สิ
โอ้โหแพ็คคู่นะ FC
เลข11 ไหมคะ
โอ้โหดู
ความอุดมสมบูรณ์ไม่แค่คู่
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไม่ถ้าอุดมสมบูรณ์ต้องค่อยต้องไปมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะ
เบอร์เดียวกันเลยกับแอนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ FC เสื้อ
เออไข่เป็ดไข่ไก่
โอ้โห
องค์ปู่สวยเนาะ
เท่ากันเลย
สวยสวย
สวยมากเลยใส่แล้วมีดูดีมีราศี
เห็นไหม สไตล์วัยรุ่นนะเขาต้องใส่ตัวใหญ่ๆนะ
เนาะ โอ้
เนาะสไตล์วัยรุ่นเขาต้องใส่ตัวใหญ่ๆนะคะ
พอดีไซส์เล็ก ไม่
FC
เดี๋ยวอันเนี้ยเขาตัวเล็กแต่เขาใส่ไซส์ใหญ่อันนี้
เออ
ตัวใหญ่แต่ใส่ไซส์เล็ก
แอนไซส์ใหญ่แต่ดูเป็นเหมือนไซส์เล็กเลย
จริงถ้าเขาบอกว่าถ้าคนตัวเล็กต้องใส่เสื้อให้ตัวใหญ่ๆมันจะได้
เออ
ดูใหญ่
เออดูใหญ่
แต่ถ้าคนที่ตัวใหญ่แล้วต้องใส่แบบรัดรูปหน่อย
เออ
มันจะได้กระซับนะคะมันจะได้ตัวเล็ก
อันนี้ไม่ได้ใหญ่เขาเรียกอวบแล้วดิ อ่ะโอเค
อวบนะคะ FC อวบอันนะคะ
อวบ อวบโอ้ยอวบอุ่นเลยนะเนี่ย
อวบอันเข้าคันโอเคนะคะอวบอันเข้าขั้นโอเค
ก่อนแล้วอุ่นนะจะบอก สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
นี่แหละนะ เอาบันเทิงฮะเช้านี้โอเคค่ะ
ที่ไหนจะมีความสุขเท่าอยู่ที่นี่นะคะ FC อยู่กับลุงช่างป้า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ